ที่ศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณป่าดงใหญ่วังอ้อตำบลหัวดอนอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีนายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและพลเอกนเรนทร์สิริภูบาลผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพช.โดยมีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพลตรีนำพลคงพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่นพค 51-56 ผู้บัญชาการหน่วยพัฒนาการพิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานายคมกฤษชินชนะพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยพัฒนาการอำเภอทั้ง 25 อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมให้การต้อนรับและนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการเนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชาในวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสุขุมวรรณโนภาสผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อในฐานะพระนักพัฒนาที่ช่วยเหลือและสนับสนุนการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนตลอดมาตามหลักบวรได้กล่าวแสดงสัมโมทนียกถาและนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการของศูนย์ว่าสำหรับโคกหนองนาวังอ้อโมเดลพระธรรมแห่งนี้เป็นผืนนามรดกของพ่อกับแม่มีพื้นที่ 6 ไร่แบ่งเป็นโคก 2 ไร่ปลูกป่า 3 อย่างคือป่าพอกินป่าพอใช้และป่าพออยู่เพื่อประโยชน์ 4 อย่างคือประโยชน์ได้กินได้ใช้ได้มีความร่มเย็นเป็นสุขและได้ป้องกันการชะล้างหน้าดินให้ออกซิเจนให้อาหารให้อากาศให้อาวาสให้อารมณ์ให้บรมธรรมแก่ผืนป่าส่วนหนองหรือสระน้ำมีเนื้อที่ 3 งานเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรการประมงการปศุสัตว์และนามี 3 ไร่ 1 งานสำหรับปักดำข้าวอินทรีย์ขยายพันธุ์ข้าวปิ่นเกษตรบวก 4 กับข้าวสินเหล็กแจกจ่ายชาวบ้านเกษตรกรและเครือข่ายอินทรีย์ซึ่งจะเป็นการรักษาพันธุ์ข้าวดั้งเดิมของท้องถิ่นโดยได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2556 เป็นต้นมาพื้นที่แห่งนี้ยังใช้เป็นศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวชุมชนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือความพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นเป็นความมั่นคงขั้นพื้นฐานและจักขยายเป็นความมั่นคงขั้นก้าวหน้าคือบุญทานเก็บขายเป็นความร่วมมือของบวรบ้านวัดโรงเรียนราชการและที่สำคัญคือจิตวิญญาณในการเข้าถึงศาสตร์พระราชาและธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอาทิความสันโดษความอดทนความเพียรความสามัคคีความมีน้ำใจความซื่อสัตย์สุจริตจิตอาสา ในส่วนของการฝึกอบรมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพช จังหวัดอุบลราชธานีกิจกรรมที่ 1 ฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนานั้น ยังเหลือค้างอีก 7 รุ่น เนื่องจากติดสถานการณ์โควิด โดยเพิ่งจบการอบรมล่าสุดคือวันที่ 9 เมษายน 2564 ถ้าหากสถานการณ์คลี่คลายคงได้ดำเนินการต่อไป ในช่วงท้ายนายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน และพลเอกนเรนทร์สิริภูบาล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย นายสุประสิทธิ์กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายคมกฤษชินชนะพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมมอบผลผลิตจากโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพช และการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ เพื่อเป็นมหากุศลแก่โรงทาน เนื่องในวันวิสาขบูชา ตามคำกล่าวที่ว่ายิ่งให้ไปยิ่งได้มา
ทีม ใหญ่ของประเทศของกรมการพัฒนาชุมชนเราเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีการปรับแปลง ซึ่งทำยังไงเนี่ยมันจะอบรมไหว ก็เลยเตรียมการมานานแล้วก็มีการฝึกอบรมนะท่านผู้ตรวจราชการนี้เป็น